สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Friend Zone Football ก่อนจะเข้าเนื้อหาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแมนยูห่วยแตกอยากจะเอาปี๊บมาคลุมหัวจริงๆความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นมันสะท้อนให้เห็นว่าผู้จัดการทีมโอเล่ กุนนาร์ โซลชาหรือน้าลูกอมที่แฟนๆเด็กผีชอบเรียกกันมีการคุมทีมที่บัดซบเพียงใดเราลองมาไล่ดูกันดีกว่าอะไรที่ทำให้เด็กผีอยากจะไล่น้าลูกอมออกจากทีมไปโดยเร็ว หนึ่ง ระบบแผนการเล่นที่ไม่ชัดเจนคือโซชาเขาจะมีระบบที่ตายตัวอยู่แล้วกับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ผลงานที่ออกมาเกือบทุกนัดเลยคือการต่อบอลที่เชื่องช้าคิดนานทำช้าใช้ความสามารถของนักเตะมากกว่าระบบจะบุกเต็มตัวก็เก่งๆไม่กล้าได้กล้าเสียจะรับหรือครองบอลก็สเปะสปะผิดพลาดกันง่ายๆหากไปมองดูทีมลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเชลซีพวกเขายังมีการเข้าทำที่มีเอกลักษณ์เข้าใจง่ายมากกว่าแต่สำหรับแมนยูในตอนนี้แค่ส่งบอลสั้นๆยังผิดพลาดกันเลยจึงไม่เข้าใจว่าโซชาได้ซ้อมการเข้าทำบ้างหรือเปล่าหรือรอแค่ความผิดพลาดของคู่แข่งถึงจะได้ประตูหากแมนยูไม่สามารถหาวิธีที่เข้าทำได้ดีกว่านี้ฤดูกาลนี้ก็อดแชมป์ต่อไปอย่างแน่นอน สอง มีนักเตะที่ดีๆแต่ใช้ไม่เป็นคุณมีโรนัลโด บรูโน่ เฟอร์นันเดส พอล บ็อกบา ซานโช วาราน เดเคอา หรือแม้กระทั่งคาวานี่ชื่อเหล่านี้คือนักเตะคุณภาพที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วแต่กลับล้มเหลวในการปรุงแต่งให้ผลงานออกมาได้ดีแดนนี่เจมมีความมุ่งมั่นขยันมากกว่ามาเซียลแต่ก็ถูกขายทิ้งออกไปเวลาเจอทีมอ่อนกว่าแทนจะใส่กองกลางตัวรับแค่คนเดียวก็ใส่ไปสองคนสำหรับเฟสและแม็กโทมิเนียแต่กลับครองบอลไม่ได้คุมเกมไม่อยู่และเสียประตูแบบโง่ๆการเปลี่ยนตัวที่ขัดใจแฟนบอลหลายครั้งทีมต้องการชนะเปลี่ยนกลางรับออกส่งมาติดลงมาแทนที่จะเปลี่ยนเป็นหลังสามก็ไม่ทำนัดล่าสุดก็คิดช้าทำช้าส่งคาวานี่ลงมานาทีท้ายแล้วทำไมไม่รีบส่งมาตั้งแต่นาทีที่หกสิบยังพอมีเวลาได้ทำอะไรบ้างนี่ถือเป็นอีกข้อสำหรับโซชาที่มีนักเตะคุณภาพหลายคนแต่กลับเลือกใช้ไม่เป็น สาม ใจไม่กล้าพอหากเรามองดูไปที่ทีมลุ้นแชมป์ทีมอื่นๆเราจะเห็นว่าทั้งเจเกนคอป เป๊ป กวาร์ดิโอลาหรือโทมัส ทูเคิลพวกเขาเหล่านี้มักจะมีส่วนร่วมกับทีมตลอดเวลานักเตะเล่นไม่ดีก็ตะโกนด่าสั่งสอนเรียกมาชี้แจงนักเตะเสียเปรียบขาดความมั่นใจก็กระตุ้นคอยให้แฟนๆส่งเสียเชียร์หรือหากทีมเสียเปรียบก็พร้อมจะโวยผู้ตัดสินทุกเมื่อนี่ก็ถือเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ดีของผู้จัดการทีมเพราะต่อให้คุณเตรียมแผนงานมาดีขนาดไหนแต่เวลาลงสนามจริงอะไรๆก็คงไม่เป็นดั่งใจที่วางเอาไว้แต่หากเรามีความมุ่งมั่นมีส่วนร่วมกับทีมสม่ำเสมอมันจะทำให้นักเตะมีกำลังใจและพร้อมวิ่งเพื่อชัยชนะไม่ใช่ยอมรับสภาพแพ้ก็แพ้หรือเสมอก็ดีแล้วเพราะที่พูดมาทั้งหมดโซชาไม่ค่อยทำอย่างนั้นเลยด้วยบุคลิกเป็นคนไม่ค่อยพูดหรือโวยวายเด็กผีมักจะชินตากับการนั่งอยู่บนอัฒจันทร์หรือยืนทำหน้าเซ็งไม่รู้จะทำไงกับทีมแล้วแบบนี้เสมอหลายๆครั้งหากอะไรที่ไม่ใช่ดันทุลังใช้ไปก็ไม่เกิดผลดี ยกเว้นว่าเด็กผีจะทำใจยอมรับได้ว่าโอเล่ กุนนาร์ โซชาเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ แค่ต้องรอเวลาเท่านั้น แต่สำหรับผมตอนนี้บอกได้คำเดียวว่าแมนยูห่วยแตก นัดหน้ากับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับบียาร์เรอัลจากสเปนในบ้านของตัวเอง หากมีผลงานที่ไม่ดีอีกนัด เต็งหนึ่งโดนไล่ออกคงหนีไม่พ้นโซชาอย่างแน่นอน และแฟนๆคิดว่าโซชาจะได้ไปต่อจนจบฤดูกาลหรือไม่ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ Friend Zone Football เพราะฟุตบอลคือเพื่อนของเรา สวัสดีครับ